ก็คือเป็น CFL เนี่ยมันเป็น language ที่เป็นตระกูลเอ่ออะไรนะ ตระกูล context free มันไม่ได้มี language เดียว มันมี language เต็มไปหมดเลยนะฮะ มันเป็นมันเป็นมันเป็น language ส่วน ซี เอฟ จี เนี่ยก็เป็นตระกูลของ grammar grammar ก็คือกฎเนาะ ทีนี้จากกฎตรงนั้นน่ะมันสร้าง string อะไรออกมาได้บ้างนะฮะ เซตของ string ที่ grammar สร้างก็จะเป็น language CFL ก็จะเป็นเซตของ language ที่มีบาง ซี เอฟ จี นะมีบาง grammar generate มันออกมาประมาณนี้ เพราะนั้นเพราะนั้น language ที่เป็นตระกูล CFL ก็คือ language ที่สร้างโดย ซี เอฟ จี บางตัวนะฮะ เพราะนั้นไม่เหมือนกันนะฮะ grammar ก็คือไอ้ไอ้กฎกฎแบบนั้นนะฮะ จากกฎมาเรามาสร้าง string นะเซตของ string ที่กฎสร้างทั้งหมดเป็น language หนึ่งอัน เป็นภาษา หนึ่ง อันนะเซตของภาษาทั้งหมดที่สร้างได้ด้วย language แบบ context free เราก็เรียกว่า context free language เพราะนั้น Pumping lemma นะครับ เวลา apply apply กับ language นะฮะ ไม่ได้ apply กับ grammar ใดๆเนาะโอเคไหมฮะ โอเคนะเวลาเราเห็น เอ้ย พิจารณาให้ L เท่ากับ W ที่ W เป็น palindrome อย่างเงี้ยฮะ อย่างเงี้ย อันนี้คือ language เนอะไม่ใช่ grammar แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่า โอเค พิจารณา grammar จี หนึ่ง ที่นิยามแบบนี้ แล้วก็มีกฎแบบ A B B A อะไรเงี้ยประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเป็น grammar แล้ว ส่วนอันนี้เป็น language ประมาณนี้นะฮะ น่าจะตอบคำถามหลายคนได้นะฮะ ตอนนี้ก็จะมึนๆหน่อยฮะ อีกหน่อยก็จะชินเอง language มันเป็นก็เป็นเซตของ string เท่านั้นเองนะฮะ grammar ก็เป็นอันนี้ ทีนี้ Pumping lemma จะพิสูจน์ยังไงนะ เราจะสเก็ตเร็วๆนะ ไอเดียก็คือตามรูปนี้เลย ถ้าเกิดคุณมี string ที่มันยาวนะ ถ้าคุณมี string ที่มันยาวยาวพอเนาะ เราจะพบว่าเวลาแล้วมันอยู่ในมันอยู่ในอยู่ใน language ใช่ไหมฮะ แปลว่ามีมีเอ่อ context free grammar บางอันที่ generate มันนะฮะ ทีนี้เอ่อถ้าคุณมีเอาใหม่เนาะ ถ้าเกิดคุณคุณมี CFL เนาะนี่คือมี ซี เอฟ จี ที่ถ้า L L เป็น CFL ก็คือมี ซี เอฟ จี ที่ language ของ ซี เอฟ จี G ใช่ไหมฮะ ที่ language G เท่ากับ L ใช่ป่ะ ก็คือ G generate L โอเค ทีนี้จาก grammar นะฮะ string ที่มัน generate ก็คือ string ที่สามารถ parse ได้ภายใต้ grammar นั้นเนาะ ทีนี้ถ้า string มันยาวพอ เราจะพบว่า parse tree อ่ะมันจะต้อง เนื่องจากมันจะจะ generate ให้ได้ parse tree มันต้องลึก พอ parse tree มันลึก เราจะพบว่าในลำดับในการสร้าง parse tree เนี่ยมันก็จะ parse ไปเรื่อยนะ ตัวแปรบางตัวถ้ามันลึกพอนะฮะ ตัวแปรบางตัวเนี่ยมันจะมันจะปรากฏมากกว่าหนึ่งครั้งนะใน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  parse tree นะฮะ พอตัวแปรนั้นปรากฏมากกว่าครั้งหนึ่งใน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 นั้นนะฮะ เราก็สามารถตัดต่อ parse tree ของเก่าเนี่ยในในการพิสูจน์เอ่อตัว Pumping lemma นะฮะของเอ่ออะไรนะของ regular language เนี่ยเราตัดต่อเส้นทางในกราฟเนาะเรามีกราฟของ state เอ่ออะไรนะการการการเปลี่ยน state ใช่ไหมฮะเราเรามีกราฟตรงนั้นเราตัดต่อตรงนั้นเราก็ได้ string ใหม่ ในกรณีของเอ่อ context free language เนี่ยเราตัดต่อ parse tree นะ R ตัวนี้กับ R ตัวนี้มันมันตัวเดียวกันนี่ เราก็ตัดต่อโดยการเอาทั้งก้อนนี้มาเสียบอย่างนี้นะฮะก็ได้ได้เป็นแบบนี้ อันนี้มันก็จะกลายเป็น uv กำลังสอง x y กำลังสอง z เนี่ย หรือถ้าคุณตัดต่อนี้ทิ้งก็กลายเป็น u x z แบบนี้ได้เลยนะก็คือ อันเนี้ยคือสังเกตฮะ v โผล่สองรอบเนาะแล้วก็ y โผล่สองรอบนี่คือนี่คือไอไอเดียพื้นฐานเลยรูปนี้เลยนะฮะ โอเค ทีนี้ผมก็จะไปเร็วๆเนาะทีนี้ถ้าอย่างกรณีของ regular language เนี่ย เราพิสูจน์ยังไงเราก็บอกว่า เราถ้า string ยาวพอมันจะ visit state บาง state มากกว่า หนึ่ง ครั้งเนาะเราก็ตัดต่อได้ แต่ถ้าเกิด CFL นะฮะ เราก็จะใช้ไอเดียเหมือนกัน เราก็คือจะบอกว่าถ้า string มันยาวพอจะมีตัวแปรบางตัวนะจะมีตัวแปรบางตัว ตัวแปรนี้นึกถึงตัวแปรในในในเอ่อ context free grammar นะฮะ ตัวแปรบางตัวเนี่ยปรากฏ สอง ครั้งเนาะในใน parse tree นะฮะทำยังไงนะฮะก็เราจะใช้ pigeonhole principle นะฮะ ก็คือเรามีตัวแปรแค่ v ตัว ใช่ไหมถ้า path ถ้า parse tree มันลึกนะถ้า parse tree มันลึก parse tree มันลึกแปลว่าอะไรครับ จาก S เนาะมันก็ generate มาเรื่อยก็มีตัวแปรมาเรื่อยตัวแปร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 ถ้าถ้ามันลึกพอนะฮะ แล้วตรงนี้เป็น terminal นะเป็น epsilon เป็นอะไรก็ได้เป็น A ถ้าถ้านี่มันลึกลึกพอเนี่ยแปลว่าเนื่องจากเรามีตัวแปร v ตัว ถ้ามันลึกพอตัวนี้ก็ต้องเป็นตัวแปรนั่นเลย variable นะฮะก็จะเจอ variable ที่มันซ้ำกันไอเดียประมาณนี้ แต่คุณจะบอกไงว่า parse tree มันต้องลึกนะฮะ parse tree มันต้องลึกทำยังไงให้ parse tree มันลึกนะฮะก็ string มันก็ต้องยาว string มันยาวพอมันก็จะลึกนะฮะก็มีตัวอย่างประมาณนี้นะฮะตรงนี้ไปลองไปไล่เอง อันเนี้ยเอ่อนะหา string ที่ คือ string มันจะยาวยาวได้เนาะพอใช้ parse tree มันก็จะใช้เอ่ออะไรนะ string มันสามารถ parse tree มันไม่ต้องลึก string มันก็ยาวได้นะฮะแต่ถ้าเกิดมันมันยาวมากๆเนี่ยสุดท้ายมันจะต้องลึกนะฮะก็ลองดูได้ ก็เขาถามคำถามเนี่ยก็คือ string ที่ยาวที่สุดโดยรับประกันว่า path จาก S ไปถึง terminal ต่างๆเนี่ยไม่เกิน สี่ มันจะยาวได้แค่ไหน อย่างเงี้ยนะฮะ พอได้ตรงนี้ปั๊บ string ที่มันยาวกว่านี้จะต้องแปลว่าเออมันมัน parse tree มันต้องลึกเกิน ห้า อย่างน้อย ห้า แล้วแต่เรามีแค่ตัวแปรมีแค่ S A B เองเนาะมีแค่สะมีแค่มีแค่สามตัวมันก็ต้องมันก็ต้องเจอตัวซ้ำประมาณนี้นะฮะอ่ะผมก็จะข้ามรายละเอียดไปเนาะโอเคอ่ะ context free part ของ context free language เนี่ยเราก็เนื้อหาเราก็จะเอาไว้แค่นี้นะฮะซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราเรียกว่า automata automata theory นะฮะก็คือ part เนี้ยเขาเรียกรวมๆว่า automata โอเค ทีนี้เอ่อเราจะไปดู machine แล้วก็โมเดลของ computation ที่มันที่มันเก่งขึ้นไปอีกนะอีกขั้นหนึ่งนะฮะก็คือเรียกว่า Turing machine แล้วกันนะฮะ คือตัว push down automata เนี่ยมันก็ค่อนข้างเก่งแล้วเนาะมันมีมันมี state มีอะไรมีมีแต่ว่าเอ่อไอเดียมันก็คือ โอเค จาก finite automata เนี่ยมันเริ่ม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 ต้นด้วย memory ที่มีจำกัดนะฮะ พอ memory มีจำกัดคุณก็ทำอะไรได้ไม่เยอะเนาะพอ push down automata เนี่ยมี memory ไม่จำกัด เพราะเรามี stack ใช่ป่ะแต่ว่าการใช้ข้อมูลจาก stack เนี่ยมันค่อนข้างจำกัดก็คือมันเป็น stack อ่ะคุณคุณทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้เนาะเอาได้แต่ข้างบน นะทีนี้ถ้าเราจะ สร้าง machine ที่มันแข็งแกร่งขึ้นไปอีก เราก็จะกระเถิบไปเป็นตัว Turing machine นะ Turing machine ไอเดียของ Turing machine เนี่ยนะฮะก็อลัน Turing เนี่ยนำเสนอไอเดียตรงนี้ในปี หนึ่งเก้าสามหก นะฮะ แล้วก็หลักๆนะฮะก็เหมือน Finite Automata แหละ แล้วก็มี Unlimited Memory แล้วก็มี Unrestricted Access นะก็คือเข้าถึงข้อมูลตรงไหนก็ได้นะไม่ไม่ได้ limit แบบ stack นะ จริงๆ stack มันก็ไม่ได้เศร้ามากนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นว่าถ้าถ้า พี ดี เอ คือ stack เนี่ยมันมันมี stack เดียวเนาะมี one stack นะ พี ดี เอ ที่มีหนึ่ง stack เนาะ ถ้าถ้าเรายอมให้มันมีสอง stack เนี่ยมันจะเก่งขึ้นเลยนะฮะ เก่งขึ้นแบบเก่งมาเท่า Turing machine เลยนะฮะ โอเค ทีนี้ถ้าเรามี memory ไม่จำกัดนะฮะแล้วก็ สามารถ access ได้ค่อนข้างฟรีมากขึ้นนะฮะ ก็จะสามารถทำทุกอย่างที่คอมพิวเตอร์ทำได้ด้วยนะ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะฮะ แล้วก็มี มีมีปัญหาที่ Turing machine ไม่สามารถแก้ได้เนาะ เพราะนั้นก็จะเราก็สรุปเหมือนกันว่าถ้า computation ใดๆสามารถทำด้วย Turing machine แล้ว Turing machine มีปัญหาที่ Turing machine แก้ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า Turing machine คืออะไรนะฮะ เราจะได้ว่าคอมพิวเตอร์ก็แก้ไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะโอเค ไอเดียของ Turing machine ก็ประมาณนี้นะฮะ มี มีเทปยาวไม่จำกัด เทปนี่ก็คือมองว่าเป็นหน่วยเก็บข้อมูลเนาะ ข้างหนึ่งก็ปิดอยู่แบบนี้นะฮะ ก็เป็นช่อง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  เอาไว้บันทึกข้อมูลได้ ยาวไม่จำกัด นะไม่จำกัดเลยนะฮะ นะแล้วก็มีหัว ตัว machine เนี่ยนะฮะ ก็จะมีหัว ทีนี้เอ่อ machine ก็เป็นเครื่องจักรเนาะ หัวเนี่ยนะฮะ ก็สามารถอ่านเขียนอ่านเขียนเทปได้นะฮะอ่านเขียนเทปได้ แล้วก็เดินไปเดินมาได้ ไปทางซ้ายแล้วก็ไปทางขวาได้ นะก็วิ่งไปวิ่งมาในเทปนี่นะฮะ ประมาณนี้ นะหน้าตาก็เป็นแบบนี้ คือคุณอาจจะมองว่าเทปมันเลื่อนไปเลื่อนมาแทนแทนเครื่องจักรก็ได้ แต่คุณอาจจะมองว่าเครื่องจักรเลื่อนก็ได้นะฮะ ได้ได้เหมือนกันเทปอยู่กับที่ก็ได้นะฮะผลผลลัพธ์เหมือนกันนะฮะ โอเค ทีนี้เอ่อ เริ่มต้นนะฮะ เทปก็จะมี input string อยู่นะฮะ Turing machine มันมีหลายหลายรูปแบบนะฮะ เราเอาแบบที่มัน basic ก่อนเนาะ โอเค เริ่มต้นเนี่ย เทปก็จะมี input string อยู่นะฮะ แล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็น blank นะฮะ เครื่องหมายนี้จะจะแทนช่องว่างนะฮะ เทปที่ช่องที่เทปมันจะเป็นเหมือน string เนาะ มันเป็นมันเป็นช่องช่องแบบนี้เนาะ ช่องนี้คือ blank นะฮะ blank เสร็จแล้วก็เครื่องจักรก็จะเดินไปเดินมาเนาะ อ่านข้อมูลจากเทป ที่หัวมันอยู่นะฮะ แล้วก็เขียนผลลัพธ์ได้แล้วก็ขยับซ้ายขยับขวาแค่นั้นเองนะฮะคือทำได้แค่นี้โคตร basic เลย พอจบปั๊บก็ reject หรือ accept นะฮะ แล้วก็เนื่องจากอันนี้มันติด loop ได้นะฮะ เนื่องจากเทปมันมันมัน input มันเลื่อนไปเลื่อนมาได้ เพราะนั้น พี ดี เอ แล้วก็ เอฟ เอ เนี่ยนะฮะไม่ไม่ติด loop นะฮะ เอฟ เอ กับ พี ดี เอ เนี่ยนะฮะไม่ติด loop แต่ว่า Turing machine ติด loop ได้นะฮะ เพราะนั้นมันมันอาจจะไม่ halt มันอาจจะ run ไปเรื่อยๆ ซึ่งก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งน่าสนใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างมหัศจรรย์กับ Turing machine นิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูตัวอย่างของ Turing machine ก่อนนิดนึงนะฮะ เพื่อเพื่อเอ่อจะได้เห็นภาพมาต่อกันนะฮะ ทีนี้เราจะออกแบบ Turing machine นะฮะ ที่ recognize string หน้าตาแบบนี้นะฮะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เหมือนกันนะฮะ string เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเอ่อเข้าใจว่าเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ซี เอฟ จี ด้วยนะไม่ใช่ CFL นะ ไม่ใช่ context free หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะครับ น่าจะพิสูจน์ได้ว่าไม่ใช่ด้วยนะครับ แต่ว่าขอเคลมไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่เนาะ ทีนี้เราจะจะออกแบบ Turing machine ที่ recognize string format นี้ได้ยังไงนะ เราก็วางแผนก่อนเนาะ เรานึกถึงว่าเรามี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 เทปนะแล้วก็มี sharp อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็มี string อะไรไม่รู้ที่มันหน้าตาเหมือนกัน อ่ะ สมมติ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ประมาณนี้เนาะ เราจะเช็คได้ไงว่า string มันมันเหมือนกันเนาะ อันนี้ข้างหลังก็เป็น blank นะ เราเช็คได้ไง โดยการเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วก็แล้วก็แล้วก็ mark เนาะ วิธีหนึ่งที่ทำได้ก็คือเราเราก็มาดูเริ่มต้นให้หัวอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็จำอ๋อนี่ศูนย์นี่หว่า เราก็เดินไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็มาดู เอ้ย อ๋อ อันนี้ศูนย์เหมือนกันไหมอ่ะถ้าศูนย์เหมือนกันก็โอเค แต่รอบถัดไปเราต้องมาทำที่ตัวถัดไปเนาะ รอบถัดไปเราก็อาจจะอยากจะมาเช็คตัวที่สองแต่ตัวที่สองนี้ นี่คุณจะรู้ได้ไงว่า ว่ารอบต่อไปเราเช็คตัวที่สองนะ เราก็จะทำอย่างนี้ เราก็อาจจะแบบ อ๋อ อันนี้เป็นศูนย์แล้วก็ mark ว่า x แล้วก็วิ่งมาเช็ค อ่ะเป็นศูนย์เหมือนกันก็เรียบร้อย แล้วก็ถอยกลับมาจนกระทั่งเจอ x แล้วก็มาดูตัวถัดไป อ๋อ นี่ศูนย์เหมือนกันนี่ แล้วก็จำไว้ว่าเห็นศูนย์นะฮะ แล้วก็วิ่งไปจนเจอตัวถัดไปก็ก็ mark แบบนี้ แล้วก็วิ่งกลับมาดู อ๋อหนึ่งนี่ แล้วก็ mark ทิ้งไว้ แล้ววิ่งกลับมา อ๋อหนึ่งนี่เนี่ยทำไปเรื่อย ถ้าเกิดทำจนเสร็จจะขีดค่าได้หมดนะฮะ เราก็ได้ว่าเออเราก็ recognize ละเป็น string ที่เราต้องการเนาะ ซึ่งการทำแบบนี้มันสามารถ recognize a กำลัง n b กำลัง n c กำลัง n ได้ด้วยนะฮะทำยังไงครับ ก็เหมือนเดิมเลยเนาะ ก็มี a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  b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  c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  ใช่ไหม เราก็ดูว่าอ่ะเจอ A แล้วก็ขีดกากบาท A ขีดกากบาท B ขีดกากบาท C แล้วก็วิ่งจนเจอว่างๆเราวิ่งกลับมามาใหม่ก็กากบาทกากบาท ถ้ามันเท่ากันสุดท้ายมันจะกากบาทหมดเนาะ ถ้าไม่เท่ามันก็จะตัวใดตัวหนึ่งหมดก่อน คุณก็ reject อย่างเงี้ย คุณก็สามารถที่จะ recognize เอ่อ เดี๋ยวเราจะใช้คำว่า design นะครับ เพราะมันจะ terminate ด้วย แต่ว่าคุณก็สามารถจัดการกับภาษาหน้าตาแบบนี้ได้ ซึ่งเราพิสูจน์มาแล้วนะภาษาหน้าตานี้มันมันมันไม่อยู่ใน context free language นะฮะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเวลาทำก็แผนแผนการก็เป็นแบบนี้เวลาออกแบบ Turing machine นะฮะ ก็คือเราก็ต้องคิด strategy ก่อนเนาะจะทำไง เราก็จะเปรียบเทียบ copy ของ W นะดูตัวปลายสุดนะฮะแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ write mark เพื่อจะได้รู้ว่าเราเห็นแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอันกอก็แบบนี้เจอศูนย์กากบาทแล้วก็วิ่งไปให้สุดนะฮะเจอศูนย์อ่ะกากบาท match กัน ต่อมาวิ่งกลับมาเจอหนึ่งกากบาทหนึ่งไล่ไปเรื่อยจนถ้ากากบาทหมดก็ accept นะฮะแผนก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็สามารถทำ Turing machine ออกมาได้ไม่ยากมากนะฮะทีนี้เราจะเราจะนิยาม Turing machine ยังไงให้มันให้มันให้มันชัดเจนนะฮะตรงนี้เดี๋ยวคราวหน้าเราไปดูรายละเอียดอีกทีนึงด้วยเนาะแต่ว่าเวลาเราเขียนอัลกอริทึมภายใต้ Turing machine เนี่ยเราก็จะเขียนเป็นภาษาคำพูดแบบนี้นะฮะก็ตอนใช้ W string W นะฮะก็จะ zigzag ไปในเทปนะฮะดูที่ตำแหน่งที่มันตรงกันนะฮะเปรียบเทียบว่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะฮะถ้าเอ่อถ้าไม่เจอถ้าไม่ตรงกันหรือว่าไม่เจอเครื่องหมาย sharp นี่ก็ reject เลยนะฮะแล้วก็ mark ไป แล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนหมดนะฮะถ้าหมดก็ reject กับ accept นะฮะเวลาเขียนอัลกอริทึมจริงๆ Turing machine เนี่ยมันเป็นมีความเป็นอัลกอริทึมเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นเราก็เขียนเป็นอัลกอริทึมแบบนี้ได้นะตรงคำอธิบายเราก็เป็นอัลกอริทึมเลยเนาะเราก็บอกว่าเครื่องจักรมันจะวิ่งทางไหนอ่านอะไรเปลี่ยนเปลี่ยน state ยังไงนะฮะแต่ว่าพอเขียนตรงนี้เสร็จเนี่ยเราจะสร้าง Turing machine จริงได้ไหมมันก็ไม่เชิงนะมันเหมือนเป็นแบบคำอธิบายอัลกอเหมือนวิชาอัลกอครับเราบอกเราจะเรียงตัวเลขยังไงอ๋อต้องเรียงแบบนี้นะอันนี้ก็เป็นคำอธิบายเนาะมันไม่ใช่ตัวอัลกอที่แท้จริง ถ้าจะเป็นแบบนี้เราก็จะต้องเอ่อจะต้องเอ่อมานิยาม Turing machine แบบแบบ formal นิดนึงซึ่งวันนี้ผมจะจบที่ตรง definition ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีนึงเนาะหลักๆก็คือว่าเอ่อ key ของมันนี่คือคุณต้องนิยาม transition function ให้ได้นะว่า Turing machine สถานะตรงนี้มันจะทำอะไรเนาะแต่หลักๆการทำงาน Turing machine เนี่ยมันก็basic เลย ดูเครื่องหมายที่เทป ดูสถานะปัจจุบันของมันนะฮะ แล้วก็เขียนอะไรลงมาในเทป หรือขยับหัวไปทางซ้ายหรือทางขวาเนาะ เพราะฉะนั้น transition function ของมันเนี่ยก็มี input input transition function ก็มี current state นะฮะ แล้วก็ symbol บนเทปที่มันเห็นนะฮะ ผลลัพธ์ก็ next state นะฮะ แล้วก็บอกว่าจะไปซ้ายหรือไปขวานะของที่จะเขียนลงไปในเทป แล้วก็แล้วก็ new state อันนี้คือแบบ direction นะฮะ คือจะไปอยู่ตรงไหนอะประมาณนั้นนะฮะ เพราะนั้นก็ input มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ transition function มันจะหน้าตาแบบนี้ก็คือสถานะปัจจุบันข้อมูลบนเทป สถานะถัดไปเขียนอะไรลงไปบนเทป แล้วก็เดินซ้ายหรือเดินขวาประมาณนี้นะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอยู่ถ้า delta คิว เอ เนี่ยเท่ากับ อาร์ บี อาร์ บี แอล เนี่ยก็คือถ้าอยู่สถานะ Q เห็น input A นะฮะให้เปลี่ยนไปสถานะ R เขียน B ลงมาในเทป แล้วก็เดินไปทางซ้ายอย่างเงี้ยนะฮะประมาณนี้ เพราะนั้น definition ของ Turing machine นะฮะจะเป็น seven tuple นะฮะอย่าเพิ่งตกใจเนาะอย่าเพิ่งตกใจเอ่อ นะเราก็จะมีเซตของ state นะฮะ Q นะฮะ input input alphabet นะฮะ อันนี้เป็น input alphabet ที่จะต้องไม่มี blank symbol นะฮะ ไม่งั้นเราจะงงเนาะแล้วก็ tape alphabet นะฮะ tape alphabet เนี่ยบางที alphabet ที่อยู่บนเทปมันอาจจะเยอะกว่า input alphabet นะฮะ input alphabet อาจจะมีแค่ศูนย์กับหนึ่งแต่แต่ alphabet บนเทปอาจจะมี star มี sharp มีอะไรก็ว่าไปอาจจะไม่เท่ากันก็ได้นะฮะ อันนี้มันเป็นเชิง formalization เฉยๆนะ key ก็คือ transition function นะฮะ รับ state รับ input บนเทปนะฮะ symbol บนเทป แล้วก็บอกว่าจะไปไหนเขียนอะไร แล้วก็ขยับซ้ายขยับขวานะฮะ เสร็จแล้วก็จะมี state สามอันนะฮะ start state accept state แล้วก็ reject state สังเกตว่าเราจะไม่มี state ที่ accept หลาย ๆ อันนะครับ อันนี้เพื่อความง่ายเนาะ ก็คือกระโดดมาที่ก็ accept กระโดดมานี่ก็ reject นะฮะ เป็นเป็น state เปล่า ๆ เลยนะฮะ ไม่ได้เป็นเซตนะไม่ได้เป็นเซตอ่ะประมาณนี้นะฮะ ตัว definition ของ Turing machine ก็หน้าตาแบบนี้ ไอเดียคือทุกอย่างเหมือนคล้าย ๆ เดิมหมดเลยนะฮะ key คือที่แตกต่างคือไอตัวนี้นะฮะตัว transition function เท่านั้นเองนะฮะ ซึ่งซึ่งก็จะเป็นอะไรที่ต่างจากของเรานะฮะ ก็จะต้องบอกอย่างเงี้ยชึบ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 บอกว่า state อะไรอะไรอยู่บนเทป แล้วก็เปลี่ยนไปไหนเขียนอะไรลงบนเทป แล้วก็จะซ้ายหรือจะขวานะทีนี้ประเด็นว่า Turing machine จะวิ่งทะลุเทปด้าน Turing machine เราเนี่ยมันจะเทปมันจะเป็นด้านเดียวนะฮะ เพื่อความง่ายก็คือเทปมันจะวิ่งด้านเดียวแบบนี้ ข้างนี้มันตันนะฮะ ส่วนจะนิยามว่าถ้าถ้าตันแล้วยังไปซ้ายจะพังไหมนี่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ เราเราคงไม่ลง detail ตรงนั้นเท่าไหร่นะเทปยาวไปเรื่อยๆนะประมาณนี้หัวเทป เครื่องจักรก็เป็นแบบนี้นะฮะโอเค คิดว่าพอเห็นภาพไม่มากก็น้อย เดี๋ยวเราลงรายละเอียดเพิ่มเติมของ Turing Machine กันในกันในคราวหน้านะฮะสำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้มีคำถามไหมฮะ ตรง Google Doodle ถ้าใครเล่นแล้วชนะนะฮะ ก็แปะรูปที่ชนะมานะมันจะไม่เป็นเฉลยแล้วมันจะเห็นคำว่า Google ครบนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะจัดสรรรางวัลให้นะฮะ เดี๋ยวผมจะไปโพสต์ให้ใน Discord อีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นรางวัลพิเศษ โอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ